คลิปนี้รวบรวมคาถา ตีบ่แตกแทงบ่เข้า อาพัดเหล้าป้องกันตัว มนต์จอดแล่น มนต์นี้นักเลงสมัยก่อนใช้ปลุกเสกน้ำลายทาบาดแผลตัวเองเพื่อห้ามเลือด
คำเตือน ไม่ควรปฏิบัติตามหากยังไม่ศึกษาทำความเข้าใจให้ถ่องแท้เป็นเพียงเรื่องราวจากความเชื่อส่วนบุคคลไม่สามารถพิสูจน์หรือรับรองผลใดๆได้ทั้งสิ้น หากไม่รบกวนเกินไปกรุณากดติดตามช่อง SAREE CHANNEL ก่อนรับชมคลิป ขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม มี FC ถามมาถึงคาถาจอดแล่น คาถานี้ส่วนใหญ่ก็ใช้สำหรับการสมานแผลห้ามเลือดประมาณนั้นนะสำหรับท่านที่สนใจนะ ท่านที่ไม่สนใจก็ไม่ว่ากัน เพื่อจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับ ขอให้ใช้ในทางดีเอาไว้ปกป้องตัวเอง มันก็จะเป็นเรื่องดีๆมนต์จอดแล่นบางคนอาจจะเรียกว่าพายแลนจอดแลน และสิ่งสำคัญนี่ก่อนจะใช้คาถาเนี่ย ใครที่มีโอกาสไปเรียนสายตรงกับสำนักต่างๆก็ให้นึกถึงครูบาอาจารย์ แต่ถ้าเราไม่ใช่สายตรงเราก็ควรจะตั้งจิตอธิษฐาน ขออำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณครูบาอาจารย์โปรดจงมาประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด พูดประมาณนี้แหละแค่นี้ก็พอนะแค่เรากล่าวด้วยวาจาของเราว่าคุณครูบาอาจารย์นั้นก็พอนะ และก็อย่าลืมตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาโรโสธาสติ ยายาพุทธังหยุด สาโรโสธาสติ ยายาพุทธังหยุดสาโรโสธาสติ ยายาพุทธังหยุด ท่านว่าให้เสกน้ำลายแล้วบริกรรมสามจบ จากนั้นให้ทาบริเวณแผลที่แตกผู้ที่ใช้มากก็คือนักเลงสมัยก่อนนิยมไปมีเรื่องมีราวแตกยับกลับมา เชื่อว่าเสกน้ำลายด้วยมนต์คาถานี้แล้วทาบาดแผลเลือดจะหยุดไหลท่านว่าแบบนั้นนะไม่ได้หมายความว่าเสกปั๊บหายปุ๊บอันนั้นไม่เกี่ยวนะไม่ใช่นะระดับเราท่านนี่ก็ถือว่ามือใหม่ตั้งใจบ้างไม่ตั้งใจบ้างจิตยังไม่นิ่งพออันนั้นเราก็ต้องดูตัวเองด้วยนะครับ ท่านว่าให้ยกครูวันอังคาร ขันห้าเงินหนึ่งเฟืองสมัยนี้หนึ่งเฟืองจะเป็นกี่บาทอันนั้นเราก็ต้องไปหาข้อมูลเอาเองนะ เหล้าก้อง เหล้าก้องก็หมายถึงเหล้าขาว ไข่หน่วย ไข่หน่วยในณที่นี้ผู้เล่าเคยพูดคุยเขาบอกว่าเวลาไปขอเรียนวิชาจากใครเขาจะใช้ไข่ดิบ1 ฟอง ซวยสี่ ซวยก็คือกลวยใบตองข้างในก็จะมี ดอกไม้ธูปเทียน บางวิชาเขาจะใส่กล้วยเข้าไปด้วย บางวิชาก็จะมีแค่เทียนกับดอกไม้คู่หนึ่งหรือ5 คู่อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับเขาทำกันยังไงนะอันนี้เราไม่สามารถที่จะไปเจาะจงได้หรอกจริงๆก็คงจะทำคล้ายๆกันนั่นแหละอาจจะแตกต่างจากกันบ้างก็เป็นเรื่องของพิธีการ หากใครไม่รู้จักซวยสีหรืออยากได้ก็แนะนำว่าร้านขายดอกไม้ขายพวงมาลัย เขาอาจจะมีคำแนะนำให้กับเราได้เนาะ อันนั้นเราก็ต้องใช้ความสามารถของตัวเองนะครับ คาถาตีบ่แตก เป็นมนต์ทางภาคอีสานบ้านเฮาใช้ปลุกเสกน้ำลาย3 จบแล้วทาตัว ตีบ่แตกเพิ่นว่าก็คือลักษณะเป็น ไม่มีแตกไม่มีแผลแม้จะโดนทำร้ายมาหนักๆเป็นวิชาหนังเหนียวอีกสายหนึ่งก็น่าจะว่าได้นะ ก่อนท่องก็ควรรำลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์ แล้วก็ตั้งนะโม3 จบกันด้วยนะครับ โอมพุทธังชักหนังหุ้มตัวโอมธัมมัง โอมสังฆังชักหนังหุ้มตัว โอมสหมติด โอมพุทธังชักหนังหุ้มตัวโอมธัมมังโอมสังฆังชักหนังหุ้มตัว โอมสหมติด โอมพุทธังชักหนังหุ้มตัวโอมธัมมังโอมสังฆังชักหนังหุ้มตัว โอมสหมติด ปลุกเสกเสร็จเราก็ถุยน้ำลายใส่มือตัวเองแล้วก็ลูบตัวทาตัวนะอันนี้คือลักษณะการใช้งานเขานะเป็นวิธีใช้ของเวทมนต์คาถาหากใครเรื่องมองความสะอาดนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ คนละมุมกันนะครับจะไม่ใช้ก็ได้ ตามแต่ความรู้สึกของใครเราก็ไม่ได้ว่ากันเนาะ ฟันแทงไม่เข้ามีติดตัวเอาไว้ถือว่าป้องกันตัวเองได้ดีเลยทีเดียวหากท่านใดมีโอกาสได้เข้าสำนักสืบทอดวิชากันจริงจังก็ควรจะรักษาเคล็ดมันจะดีต่อตัวเองบทคาถามีอยู่ว่า กะนะอะ มหาคุณา กะละมะทะกิลิมิทิ เกเลเมเท ปฏิเสวามิ จะท่อง3 จบ5 จบ7 จบ ได้ทั้งนั้น ท่านว่าเสกคาถานี้ใส่ปืน หรือหอกดาบเหลาแหลมไม้ค้อนก้อนหินก้อนดิน จะฟันแทงเราไม่เข้าทุบตีไม่แตกยิงไม่ออก ท่านเล่าว่า หากฝ่าดงกระสุนมีปืนจ้องมาทางเราให้บริกรรมคาถา7 จบเป่าลมออกไปในทิศทางที่มีปืน ปืนจะยิงไม่ออกท่านว่าแบบนั้นนะ ของแบบนี้แนะนำเลยว่าควรหาสำนักดีๆขึ้นชื่อด้านนี้ฝากตัวเป็นศิษย์เพื่อความแน่วแน่เพื่อความมั่นใจ น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เราสุ่มเสี่ยงต่อการมีเรื่องมีราว เราก็อย่าไปเฉียดเข้าใกล้อันนั้นก็ถือเป็นความคิดที่ฉลาด และวิชานี้ท่านให้ยกครูวันอังคารขันห้าเหล้าก้องหรือเหล้าขาว ไข่หน่วย สวยสี่เงิน6 สลึง มนต์หัวใจหมวกเหล็ก มนต์บทนี้คนสมัยก่อนเขาจะสักไว้ที่กระหม่อมเป็นหมวกเหล็กเชื่อว่าเด่นในด้านตีไม่แตกคงทนท่านให้ยกครูวันพฤหัสบดี ขันห้าเงิน4 บาท ตัวบทคาถามีอยู่ว่า โมมะ โหหะ โหหะ โมมะ มัง มนต์บทนี้จะต้องมีเกจิหรือครูบาอาจารย์ปลุกเสกลงเลขลงยันลงที่กระหม่อมให้เราท่านก็จะเขียนเป็นอักขระแล้วสัก อันนี้ก็ต้องอาศัยสำนักที่เขามีความเชี่ยวชาญด้านนี้นะผู้เราก็คงไม่สามารถที่จะอธิบายหรือแนะนำสำนักไหนๆให้ได้ท่านใดสนใจก็ควรจะศึกษาข้อมูลกันเอาเองนะครับ มนต์อาพัดเหล้า มนต์บทนี้เสก3 จบ 7 จบ ขันห้าเงิน4 บาท ยกครูวันอังคาร เสกใส่เหล้ากินคงค้อนก็หมายถึงจะโดนทุบตีก็ไม่มีแตก บทคาถามีว่า
โอมแตนปะแต่กูจักตั้งเวียงเหล็ก โอมแตนปะเต็กกูจักตั้งเวียงทอง เหล็กเจ็ดนาคกูจักปากคำเวิง กูลิ้นเหล็กเจ็ดบ่อลอน กูลิ้นค้อนเจ็ดบ่อดิน ปอบเมืองลือมาซอยกูกวนปอบเมืองย้วนมาซอยกูเยง เยงต่างเยงอ่อนขวัญอ่อน
บทคาถานี้ก็จะมีอย่างนี้นะก็คือ อาพัดเหล้าก็คือใช้เสกเหล้าก่อนดื่มนะ แต่ข้อห้ามคือห้ามกินเหล้าเหลือเดนใคร ถ้ายังไงแก้วนั้นไม่หมดก็ให้เทเพิ่มลงไป หากท่านใดจะไม่ดื่มเหล้าไม่กินเหล้าก็ท่านว่าให้กลั้นหายใจแล้วดึงใบไม้มา ปลุกเสกใบไม้ให้ครบ7 จบ เคี้ยวอมไว้ในปาก มนต์นี้ก็คือถ้าคายแล้วก็จะหมดฤทธิ์นะครับบางมนต์ก็จะเป็นลักษณะถ้าฉี่ออกแล้วก็คือจบไม่ได้คงทน ทำครั้งเดียว อยู่นานอันนั้นไม่ใช่นะมันจะเป็นคนละแบบนะครับ มนต์กันฆ้อน อันนี้หลายท่านอาจจะไม่เคยได้ยิน แต่คนโบราณน่าจะพอเข้าใจ มนต์บทนี้ใช้เสกสตางค์แดงอมไว้ในปาก สตางค์แดงนะสมัยก่อน ผู้เล่าเข้าใจว่าเหรียญสลึงก็น่าจะแทนได้นะสมัยนี้นะ ปลุกเสก3จบหรือ7จบ กันค้อนกันมีดเหล็กไม้ ท่านว่าปลุกเสกแล้วจะถูกทุบถูกตียังไงก็ไม่แตก วุนติพลาพลาวุนติ สวาแหะ ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานั้นล้วนแต่มี FC ถามมา ก็ขอให้อยู่ในวิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะครับ ถ้าใครอยากมีครูใครอยากมั่นใจ ก็ควรจะฝากตัวกับสำนักที่เราไว้ใจนะ พวกเราก็คงจะประสานงานได้ประมาณนี้แค่นั้น หากจะให้รู้ลึกรู้จริง ควรจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญโดยตรงจะดีที่สุด เรื่องราวทั้งหมดพวกเรานำมาจากตำรา หากท่านใดรับฟังแล้วต้องการไปเล่าต่อ มันก็จะเป็นอีกวาระหนึ่ง ขอให้ใช้วิจารณญาณเพื่อการเป็นประโยชน์ของตัวท่านเอง หากท่านใดไม่เชื่อรบกวนเลื่อนผ่าน ผู้เล่าก็จะขอบพระคุณมากนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ พบแต่ความโชคดีมีชัยพลานามัยสมบูรณ์พูนสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอบพระคุณและก็สวัสดีครับ